แนวทางสันติประชาธรรมของอาจารย์ป๋วย อึ๊งภากรณ์ ในสังคมที่มีประชาธรรม เราจะต้องแก้ไขปัญหาเรื่องช่องว่างหรือความแตกต่างระหว่างรัฐบาลกับประชาชน เจ้าหน้าที่กับราษฎร หญิงกับชาย คนมีกับคนจน ท้องถิ่นที่อุดมกับท้องถิ่นที่กันดาร การมีโอกาสศึกษากับการปราศจากโอกาส การมีโอกาสด้านสุขภาพอนามัยกับการปราศจากโอกาส และอื่นๆ ทั้งนี้มิได้เกิดจากลัทธิการเมืองหรือลัทธิอื่นใด แต่เป็นเรื่องของความชอบธรรม ความเมตตากรุณา การเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน การปรองดองกัน และการที่มีผู้แทนราษฎรเป็นปากเป็นเสียงให้แก่ผู้ตกยาก การมีอิสระที่จะรวมตัวกันเพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกัน กับความสำนึกถึงศักดิ์ศรีของมนุษย์แต่ละคน ซึ่งควรเคารพ ไม่ว่าฐานะกำเนิดของเขาจะเป็นอย่างไร ย่อมสามารถให้เราช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่ว่านั้นได้โดยสันติภาพ จากหนังสือแนวทางสันติวิธี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ดอกเตอร์ป๋วย อึ๊งภากรณ์